ลูกเป็ดกลับมาเจอนี่
เอาน้องชาญน่ะ
น้องชาน ลูกเป็ดกลับมาเจอนี่แล้ว
มานี่มาทางนี้มาทางนี้
ลูกเป็ดกลับ
มามากว้างๆอ่า
มาเจอนี่
ไปเดินทางไปดู อ้าวเดินไม่รอเลย ไหนเดินไม่รอเลย <laughs> นี่อะไรเนี่ยโอ้ทำพระทำพระชาญทำพระ ไปเดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้าครับ ไปดู ว้าว วิวบรรยากาศ สุดยอดมากเลย อ๋อมีพระนอนด้วย แต่แดดแรงไปหน่อยวันนี้ แล้วค่อยขึ้นไปดูข้างบนเนาะ มีพระองค์ใหญ่ นี่ชาญมีพระนอนด้วยนี่ ลงชื่อหน่อย โอเค ว้านี่สวยเลยนี่สวยเลย ของชาญ ของยาครับ
มีกระทงอ่ะมีกระทงอยู่ในน้ำเลย
ไม่ใช่ไงนั่นน่ะ แล้วก็ให้ลงกระทง
ประจำวันเกิดนะคะบูชาชุดละยี่สิบบาท
อะไรอยากลอยกระทง ของชาญเกิดวันอะไร
น้องชานเกิดวันอะไรอ่ะ ของหนูวันศุกร์
เออ
สีอะไร
เขาบอกวันศุกร์ของน้องชาญวันอะไร น้องชาญเกิดวันอะไร ของชาญจำได้ไหมจำไม่ได้เออ
จำได้
<laughs>
ของแกมันพฤหัส
น้องชาญพฤหัส
เจ็ดวันพฤหัส
อนุญาตนะครับ
ดีไหมอันนี้วันศุกร์
ของชาญพฤหัส
ดีๆนะผมไม่หัวตัวเองนะ ใจดี
ใจดีวันอะไร
เฮ้ยสีส้ม
ใจดีวันพุธเหรอ
วันไหนจ๊ะ แต่หนูวันพฤหัสนะ
อ๋อ
สีนี้นะไปค่ะลูกไปค่ะมาหยอดค่ะมาหยอด
ไปไปกัน เดินเดินถือดีๆ ถือตรงๆ ถือตรงๆ ไปจ้า ไปว่า อ่า ต้องวางตรงไหนก่อน
ไหว้ก่อน
ไหว้ก่อนถอดรองเท้า น้องชายไม่ถอดก็ได้ อ้าว เอานั่งลง อย่าให้โดนกันนะ ปวดฉี่ใช่ไหม ถ้าปวดฉี่ไม่ไหว้พระเหรอ อ๋อไม่ไหว้ก็ไม่ไหว้โอเคน้องชายหันหน้ามาหาแม่ โอเค ไปมาลอยตรงนี้แล้ว นี่ นี่ เห็นน้ำตกไหม มาทางโน้นไป เอาพี่ดาไปทางโน้นลูก ไม่ต้องไปเบียดกัน อ้าว ระวังไฟชาน อ่า <laughs> โอเค ได้ลอยแล้ว อะไรเนี่ย พระ ช้างลูกช้าง เออ ขี่ไม่ได้เลย <laughs> ไปเดินข้างบน
ว่าไม่ใช่ละ
ไป ทางขึ้นทางนี้ ทางขึ้น ทางขึ้นทางนี้ <laughs> โอ้ ไปกันจ้า โอ้ย อ่ะ เอ้าทำไมหน้าเดียวแล้วทีนี้
แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณครูนงอนันต์ มหาสิริปิยธรรมนะคะพร้อมครอบครัวคุณครูมาจากอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมา
ว้า
ร่วมบุญสร้างศาลาสมทบเพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยบาทหน้าที่การงาน
อ้าวไป
การเงินของ ก็ขอให้เจริญเจริญยิ่งขึ้นด้วยบุญนี้
วันนี้พระใหญ่
มาให้มีชัย ไปก็ขอให้ท่านมีโชค เดินทางกลับชุมพวงนครราชสีมา ก็ขอให้บุญรักษาท่านพร้อมคณะ ให้เดินทางกลับบ้าน โดยสวัสดิภาพปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญทุกท่านด้วยค่ะขอให้โชคดีนะคะ
น้องชาญนั่งลง
ยืดเลย
คุณครูธนพร
นี่คงเดินเหนื่อย
อ้าวไปทุกคน
เหนื่อยพอดี
เห็นไหม สูงไหมนี่ สูงมาก
สูง
บันไดชันมากเลยเนาะนู่นพี่นะอยู่ข้างล่างนู่นนะ กี่ขั้นนะเนี่ย
สามหมื่น หนูว่าสามหมื่นขั้น หนูว่าสามหมื่นขั้น
สามหมื่นขั้นเลยเหรอ ถึงเหรอ
ไม่รู้สามร้อยขั้น
เขาเขียนไว้ไหมเขาเขียนไว้ไหม เขาเขียนไว้หรือเปล่า
สามร้อยขั้นหรือเปล่า นะพี่พี่พี่ดาพี่ดาหรือว่าไปด้วยพี่ดาหรือว่ามันใส่ไฟด้วยแม่
นู่น
ครับ
สิบร้อยล้านขั้น แม่ตรงนี้เป็นบันไดโคตรยาวใจดีบอกว่าสิบร้อยล้านขั้น
โอ้ไม่เกิด
ยังไม่
นี่คือวัดอะไรนะ ภูสิงห์
ไม่เย็นยังไม่
วัดภูสิงห์นะครับ
แม่นี่
โอ้บรรยากาศวิว นี่วิวนะครับบรรยากาศ
คุณครูพิกุล
เหมาะแก่การทำบุญมากเลยอ่าฮะ
นะคะพร้อมครอบครัว ท่านมาจากกศนอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมา
ยอดเลย
ร่วมบุญสร้างศาลาเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทค่ะ
เอา เอา เอาไป
ขออนุโมทนาบุญให้กับคุณครูสราวันชุมไทยสงนะคะพร้อมครอบครัวสร้างศาลาหนึ่งร้อยบาท
เอา โอเค สาธุหรือยังชาน่ะ
ไม่เอา
นะคะก็ขอ
เอามาวัดก็ต้องสาธุอ่ะ
อนุโมทนาสาธุบุญกับ
นั้นจะมาทำไมอ่ะ
ไม่ เลยหนูไหว้ไปแล้ว
ฮะ
ท่านมาจากนครราชสีมา
จะมาทำไมมาวัดทำไมมาไหว้พระ
จากร้อยเอ็ดนะคะพร้อมครอบครัวชนลดาจาก
ก็ก็มันมีภูเขาอ่ะ
แค่ภูเขาไม่ได้นะมาวัดก็ต้องไหว้พระสิ
มหาสารคาม ตำบลนะคะด้วยความศรัทธา
ไม่
ร่วมบุญสร้าง
เอา
ทำไมอ่ะ
ศาลาในวัน
เนี่ย
ขี้เกียจ โอ้โห
มาฆบูชาครั้งนี้ก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญคุณงามความดี
บอกได้ไงเนี่ยโอ้ อาดูวิวดูวิวน้องชานดูวิว
มาให้มีศรัทธา
มีที่เป่าสบู่
ร่วมสร้างศาลาครั้งนี้นะคะให้มีแต่ความสุขความเจริญ
เอออ้าว มีวัดภูสิงห์
มามีชัยไปมีโชค
มีพระองค์ใหญ่
ก็ขออนุโมทนาสาธุ
มีวิว บนยอดภูเขาสวยงามมาก นะครับ
อาจารย์ดูโทรศัพท์ จะไปยัง
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย ถ่ายรูปหน่อยแม่
ไปยังตันตันฉัน
จ้าถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปกับพ่อหน่อย หันไปหันไปหาแม่
สองสามใจดีหันมาหนึ่งสองสาม ปั๊มหนึ่งหนึ่งสอง
ที่มันมีแก้วมันด้วยอ่ะ
นี่ถ่ายรูปมือเขาโฮมค่ะ
<laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะ รู้จักไหมนี่ตัวอะไร
พญานาค
เออพี่ยดาละพี่ยดารู้จักพญานาคใช่ไหม
พญานาคเมื่อเช้าเพิ่งดูเพิ่งดูเขาวาดรูป
เออ โอ้ข้างในข้างในนั่นคืออะไร
ตัน ที่หยดเหรียญ
<laughs> ที่หยอดเหรียญ
หยอดเหรียญ
พระพุทธบาท
พระพุทธบาท
อ่า นั่นน่ะรอยพระพุทธบาทจำลอง ใช่ไหม รอยพระพุทธบาทจำลอง เออเขาตั้งเหรียญไว้ เออไปเดินน้องชาญ ไปต่อ
ฮัลโหล ฮัลโหลยาอยู่นี่
สร้างศาลานะคะตามศรัทธา ร่วมบุญได้ตามศรัทธานะคะ เอาเงินใส่ไม้ปักต้นก่อนค่อยเขียนซองซองไม่ต้องใส่เงินอีกนะลูกนะเขียนแต่ชื่อที่อยู่ไปยื่นรับ
โอ้โห ไม่มีแดดนี่จะ ดีมากเลยตอนเนี้ย
ยินดีต้อนรับลูกหลานที่เดินทางมาถึงในวัน
หนวดปลาหมึก
<laughs> หนวดปลาหมึก
มาฆบูชานะลูก
เป่าสบู่
รับดอกไม้ไหว้พระก่อนตามศรัทธาเด้อ
ไหนไหนที่เป่าสบู่
นี่
เลยนะลูกตามกำลัง
โคมไฟ
เท่าไหร่ก็ใส่ตู้บริจาคไปนะลูกตามกำลังศรัทธาของเรา
มันเป็นโคมไฟพา
มีศรัทธาห้าบาทสิบบาทแล้วแต่ตามศรัทธานะ
อ่าไป
รับดอกไม้ธูปเทียนไปขอพรปู่ในวันดีวัน
จาน
วันมาฆบูชา
ไม่เห็นบ้านโดเรมอนอีกแล้ว
อือฮึ
เป็นพุทธบูชา
บ้านโดเรมอนอีกแล้ว
พี่อยาก พี่อะไรอยากเดินลงไปไหม
เพื่อความเป็น
เดี๋ยวพ่อเอาลงรถลงไปรับ
บังเกิดกับชีวิตของเราในวันนี้
<laughs>
เหนื่อย
เหนื่อยเหรอโอ
ขอให้ลูกหลาน
ใจ้ดีมาด้านนี้ลูก
ดีในวันนี้นะคะ วันมาฆบูชา
ใจดี
หรือข้ามคืน
เออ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 อย่าไปทำพังของเพื่อนพังนี่โอ
มีศรัทธาอยากจะร่วม้
ไอ้ตรงนี้ก็มีไฟ
เวที ถวายเป็นพุทธ
เออมีหมดแหละ
เชิญที่วัดพุทธวาสภูสิงห์
ปะ แม่
ในช่วงเวลาสิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป
เดินตามแม่ไป
จะมีพิธี เวียนเทียนประทักษิณรอบองค์พระอุโบสถนะคะ ท่าน มีเวลาก็เรียนเชิญนะคะหรือได้เดินทางมาแล้วมีศรัทธา
โอ้
ร่วมบุญอธิษฐานขอพรปู่ก็ปักดอกไม้ธูปเทียนตามศรัทธานะลูกเด้อไปขอ
ตาหนู
เอาเอาน้องชาญ
เสร็จแล้วก็วางดอกไม้
สามครั้งนะสามครั้ง
ลองหัวตัวเอง
สองสามพอ ตาหนู
โอเค
สี่ครั้ง
อาตา
ตาหนู
ทีใครทีใคร
สามครั้งนะ
ใจดี
หันซ้ายมือไปเลยค่ะตาม
ใจดีอะตีครับ
โอเค เอาวางไว้ตรงไหน อ่า ตรงนั้นแหละ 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 โอเค ไป หาที่ร่มอยู่
กระดิ่งอันใหญ่มาก
กระดิ่ง กระดิ่ง <laughs> กระดิ่งอะไร อันใหญ่มากมันนะ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าระฆัง
ระฆังระฆัง
ระฆังระฆัง
มันมีมันมีอะไรไหม
มันก็มีมงมงไง โอ้ สวยมากเลย อ่าให้น้องตีด้วยพี่นา ให้น้องตีด้วย ให้น้องตีด้วย
ไม่ อันนี้มันต้องตีอัน
ตีอันนี้ ตีอันนี้ ตีอันใหญ่นี่ เอาตีคล้อง ตี อ่าโอเค
อ้าว อันนี้ห้าง
โอเค
ถ้าอันนี้ห้าง อุ้ย แล้วตีล่างอันใหญ่
ชอบไหมพี่นา โอเค
ดู
นี่คืออะไร ข้างหน้านั่นคืออะไร พระประธานองค์ใหญ่ ใช่ไหม อืม
ตรงนั้นดูสวยมากเลย เขาเอาดอกไม้มาไหว้ เอาดอกไม้มาไหว้กัน
โอเค พี่ดาไหว้แล้วไง <laughs> สูง เด็กน้อยจะเดินไปไหนกัน โอ้ บันไดขึ้นมา เดี๋ยวไปดูไหมว่ามีกี่ขั้น เดี๋ยวพ่อไปดูก่อนนะ ไปไหม
ไปดูไปด้วย
ไป ไปดู
จะไปด้วย
ไปดูสิว่ามันกี่ขั้น
จะไปกับลุงสุดหล่อ
<laughs> อ้าว เพื่อนมีทางออกทางนี้ แต่เราไม่ได้ขึ้นมาทางนี้นะพี่นะนะ เขียนไว้ไหม หกร้อยเท่าไหร่นะพี่นะ ดูดิ หกร้อยห้าสิบสี่ขั้น อ่า นั่นเขียนไว้ในป้ายนะ
หกร้อยห้าสิบสี่
ยินดีต้อนรับผู้พิชิตบันไดสวรรค์ หกร้อยห้าสิบสี่ขั้น
หกร้อยห้าสิบสี่ขั้นไปทาง
พ่อพ่อ
ใช่แล้ว
ไหนอ่ะ
น้องจันจะไปไหนอ่ะ
น้องชาญจะไปไหน
เจอบันไดแล้วเจอบันไดแล้ว เจอแล้ว ที่มันใหญ่ที่สุด ใช่มันใหญ่ที่สุดโลกเลย
ใช่ไหม
ทางออกเนี่ยทาง
อ่าอันนี้ทางออกลงไปข้างล่าง จะลงแล้วเหรอ จะลงแล้วใช่ไหม แล้วค่อยๆลงนะ นักคิมจะโยนเหรียญนะ โอ้ย
ตกข่าว
เอาดูพ่อดูพ่อดูพ่อ โอ้ยดูพ่อนะดูพ่อนะ
ไอ
ดูนะดูนะ
ใจดีจับ
ดูนะพี่นะนั่นไงลง
หาด้วย
ดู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 
ขออีกเหรียญได้ไหมอ่ะ
นั่นลง
ขออีก
เอา
โอ้ยหนูได้หนึ่งแล้วหนูได้หนึ่งพ่อได้
ใส่
เฮ้ย
สอง
มาแม่โยนมาอีกกันนะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงแล้วรอแป๊บนึงเดี๋ยวไหนหาเหรียญกันนี่อ่ะ
ตั้งเบิดแล้วตั้ง อ่าเข้าแล้ว มั่งมีสีสุข
พี่ดาก็เล็งอ่ะสิลูก
เองแล้วแต่มันไม่โดน
อ๋อโยนโยนโยน
นี่นี่ดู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 
งา
ระวังด้วย
อ่า
ไม่เข้าไม่เข้า
เลย เลย โอเคมาแล้ว
ได้แค่สองพัน พ่อต้องสาม
ไปพอแล้วไป หมดแล้วไป ตังหมดแล้ว
ตังเหรียญหมดแล้ว ไปไหนทีนี้ไปไหน ไปเข้าห้องน้ำทีนี้ไปเข้าห้องน้ำกั
ไปไปเข้าห้องน้ำไประวังรถนะลูก
น ระวังรถทัน เดี๋ยวจะเดินไปทางนู้นแล้วก็เข้าห้องน้ำทางนู้นเลย
พี่ดาไปเข้าห้องน้ำไหม ยาดา ไปเข้าห้องน้ำไหมไปล้างเท้าล้างมือ ใจดีระวังรถนะ
แม่
นี่นี่เดินตามนี่ทางเดิน
นี่มีอีกที่หนึ่งให้ไปเดิน
เห็นไหม อันนี้ทางเดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวรถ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  อืม
รถส่งผู้โดยสาร
ไป เดิน
ผู้โดยสาร
โอเค เดินไปลูก มีพระอีกองค์
ขี่รถเราลงตรงนี้ไปเลยอ่ะ ได้ไหม
เฮ้ย ยาเดี๋ยวข้ามไหม
ข้ามข้าม ไหนล่ะห้องน้ำ
นู่นห้องน้ำตรง
อ๋อนู่น
โอ้โหที่นี่ว้าว
อันนี้ก็วิวอีกฝั่งหนึ่งฝั่ง
เฮ้ยไก่ตัวเยอะ
ฝั่งอะไรนะ
ไก่ตัวใหญ่
ลำปาว เขื่อนลำปาวทางด้านนี้
เปล่า
เดินไปหาพ่อเจดีย์มั้ง
ไปล้างมือ
โอ้
อยากล้างเท้า
นี่พระอีกองค์หนึ่ง หลวงปู่หยกชุ่มเย็น หลวงปู่หยกอยู่ไหนอ่ะ โอ้มีหมูยักษ์นะ
หมู
นี่ เห็นไหม พระพุทธโลกนาถสิงหบรรพต อ่า นี่ องค์ใหญ่มากเลย สาธุยังไม่ใช่นะ พี่นะ ไปสาธุไหม ไปไหว้พระไหม ไหว้พระไหมคะ
เข้าห้องน้ำ
เอาไปเข้าห้องน้ำก่อนไปเออไปชานเข้าห้องน้ำไป เอานะพ่อแม่ไปอ่ะ ไม่ไปก็แล้วแต่ <laughs> แดดจัดมากเลยตอนเนี้ย
ชมตะวัน
เออชมตะวัน ตะวันตกดินโอ้โห นี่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  ไปไปเข้าก่อนเดี๋ยวพ่อไป นี่คือจุด ชมพระอาทิตย์ตกดินที่ภูสิงห์ เขาเรียกว่า ผาตะวันลับขอบฟ้า นี่คือจุดนี้นะครับโอ้โหแต่ว่าเรามาเร็วเกินไป ไม่ได้ดูแต่วิวข้างหน้าจะเป็นวิว เขื่อนลำปาวที่กว้างใหญ่ ด้านหน้านั้น สุดยอดมากเลย นี่ สวยงาม โอกาสหน้ามาใหม่ อ้าวเดินไม่ดูเลย
เจ็บไหม
เจ็บไหม
ไม่
โอ้แดดแรงใช่ไหมชานหน้าแดงเลยอ่ะ
ทำไมมีเสียงอ่ะ
อ๋อเอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง
มีเสียงอ่ะ
เออกับไม้ไผ่มันเป็น ลำไงมันมีปล่องกลางไง
ไปทิ้งถังขยะ
ไปทิ้งถังขยะไป
ทิ้งถังขยะ
ไปทีนี้มาดูหญ้าปะเรา แดดมันร้อน
ย่าอยู่
ที่นั่ง
หรอ
หญ้าไม่เดินตามเราเดี๋ยว หญ้าไปด้วย
ไม่อยากเลยนะอยากอยาก
อืมแดดร้อนด้วย
เมื่อกี้แม่วิ่งเร็วมาก วิ่งแบบนี้
ดำไปเลยแม่มึงดำไปเลย
<laughs>
คนเขาขาวดำไปเลย
โอ้ วิว บรรยากาศบนยอดภูสิงห์ จอดรถ เยอะพอสมควรนะอ๋อนักท่องเที่ยวนัก แสวงบุญก็
แม่มีลูกอีกคนนึง
<laughs>
อ้วนเฉยๆแหละ
แสวงบุญ <laughs> แม่ พุงป่องเออแม่กินเยอะเยอะนะ
กินเยอะกินเยอะกินเยอะกว่าคนอื่น
เออ เห็นไหม นักแสวงบุญลงไปหมดแล้วลานจอดรถเริ่ม มีรถน้อยละ
แต่เฮา
อ่าเหลือแต่เราเดี๋ยวเราลงไปช้าๆก็ได้ อาจารย์อันตรายตอน
ขายขายอะไรก็ไม่รู้
ตอนพระอาทิตย์ตกดินนั่นแหละ แสงมันน้อยมันลงยาก เอ้าให้ย่าไปไหน
รักงานเรียนห้องนู้น
เดินไปไหนแล้ว
อยากไปที่นั่ง
เอ้าย่าหาย
เอายาไปไหน
เอาไปไหนล่ะทีนี้
ย่าไปไหนอ่ะ
อ้าวอย่าหายว่ะ
ย่าหายไปไหน
อ้าวงานมาแล้ว ชมวิวแล้ว อ่ามันล่มแล้วนะข้างล่างอ่ะ โอเคทริปนี้ก็สมบูรณ์แล้วนะจ๊ะพี่ราจ๋า เอา
ขอให้เราส่งคือ คุณงามความดี บุญบารมีที่ทุกท่านมีศรัทธามาร่วมบุญสร้างศาลาปฏิบัติธรรมในวันมาฆบูชาครั้งนี้ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองท่านทั้งครอบครัว ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ เจริญรุ่งเรืองทั้งหน้าที่การงานการเงิน สุขภาพร่างกายก็ขอให้แข็งแรงนะคะมามีชัย ไปก็ขอให้มีโชค เดินทางกลับบ้านก็ขอให้บุญรักษาท่าน ทุกท่านเดินทางกลับ โดยสวัสดิภาพปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะก็ขออนุโมทนา สาธุบุญด้วยนะคะสาธุค่ะ
เวลาเขาย่างกันโมมา เวลาเขายี่กลับแล้วค่อยมา เออเอา โอเค <laughs> ร้อน ไป กลับ <laughs> ได้มาไหว้พระแล้ว สมใจอยากแล้วสำหรับคลิปนี้ one day trip อ่าพายายดามาไหว้พระ เชิญกลับบ้านครับ <laughs> บ๊ายบาย